โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการฟาร์ม EXP สูตรใหม่นะครับโดยเงื่อนไขในการฟาร์มของเราเนี่ยจะอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าเราฟาร์มแบบไม่ใช้พลังงานนะครับเราจะมาพูดถึงกันในกรณีที่พลังงานเราก็ใช้หมดแล้ว quest หลักเราก็เคลียร์หมดแล้วซากโบราณสถานหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยคือเราก็เคลียร์ไปหมดแล้วอ่ะแต่ว่าเลเวลเราก็ยังไม่อัพเลยหรือว่าเลเวลเราก็ยังไม่ตันเลยนะครับผมซึ่งมันก็แบบไม่มีวิธีไหนที่แบบจะทำให้ได้ EXP แบบรวดเร็วแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีวิธีการฟาร์ม EXP ขึ้นมานะครับซึ่งตามปกติเนี่ยวิธีที่ทุกคนทำกันอยู่ตอนนี้ที่ฮิตที่สุดเลยนะก็คือการลงโหมดปะทะสุดเขตแดนนั่นเองนะครับผมในปะทะสุดเขตแดนระดับความยากปกติเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปแล้วก็ auto ได้เนาะซึ่งมันจะใช้เวลา แปด นาทีนะครับเล่นจบ แปด นาทีเนี่ยเราก็จะได้ EXP มาก้อนหนึ่งซึ่งมันก็แบบค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็สบายด้วยเพราะว่ามันสามารถ auto ได้นะครับแต่ว่า EXP ที่เราได้ในแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะเอออันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมแล้วกันนะทุกคนก็คืออย่างเช่นตอนที่ผมเลเวล สี่สิบเก้าอ่ะผมเล่นจบรอบหนึ่งมันก็จะได้ สามหมื่นห้าพัน นะครับพอตอนเนี้ยผมเลเวล ห้าสิบหก ผมเข้าไปเล่นจบรอบนึงเนี่ยมันจะได้ สี่หมื่นสามพัน นะครับผมคือมันจะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆตามเลเวลเราที่เยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะเฉลี่ยจาก EXP ที่เราต้องใช้ในการอัพเวลในแต่ละเลเวลนะแต่ทีนี้วิธีที่ผมจะมาแนะนำวันนี้เนี่ยจะไม่ใช่การลงปะทะสุดเขตแดนนะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะถ้าเกิดว่าเราไปลงโหมดปะทะสุดเขตแดนเนี่ยมันสามารถ auto ได้ก็คือเราไม่ต้องเล่นเองเราสามารถปล่อยไปได้เลยเนาะแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้มันก็สบายแต่วิธีนี้เนี่ยมันได้เยอะกว่าก็จริงแต่เราก็ต้องเล่นเองนะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยจะชื่นชอบวิธีไหนอยากทำวิธีไหนเนี่ยก็ให้ดูเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับคือไม่ได้บอกว่าทำแบบนั้นแบบนี้ดีกว่านะครับมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผมก็ให้ดูเป็นตัวเลือกนะผมเอามาแนะนำเพื่อให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองนะครับว่าชอบวิธีไหนสะดวกทำวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนสามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บสามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง สิบ เดือนถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคพูดมาตั้งเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีกันดีกว่านะว่าเราจะฟาร์ม EXP กันยังไงนะครับผมซึ่งวิธีที่ผมจะพาทำเนี่ยนั่นก็คือการเก็บหีบสีฟ้าสีม่วงแล้วก็หีบสมบัติตามแผนที่นะครับคือในแต่ละหีบเนี่ยเผื่อบางคนไม่รู้นะครับเวลาที่เราเปิดหีบแบบบังคับหนึ่งหีบมันจะได้ EXP สามพัน นะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีม่วงหรือหีบสมบัติก็ตามมันจะได้ สามพัน เท่ากันหมดเลยนะครับณเลเวลห้าสิบหกนะเลเวลที่ต่ำกว่า ห้าสิบหก เนี่ยก็อาจจะได้ EXP ต่อกล่องน้อยกว่านี้นะครับหรือถ้าเลเวลสูงกว่านี้เนี่ยมันก็จะได้ EXP เยอะกว่านี้เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมก็จะมี loop มาให้ดูเนาะถ้าเกิดว่าทุกคนวิ่งตาม loop ที่ผมแนะนำเนี่ยมันจะมีหีบให้เราเปิดเยอะมากๆแล้วเราก็จะได้ EXP ที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยเนี่ยทุกคนให้เราวาร์ปมาตรงจุดนี้นะประตูวาร์ปภูเขาทากัสนะครับเราจะเริ่มจากจุดนี้พอทุกคนวาร์ปมาแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนดูตามวิดีโอที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับอันนี้จะเป็นวิดีโอตอนที่ผมไป วิ่งตาม loop เนาะแล้วก็อัดมาให้ดู แล้วก็อันนี้เนี่ยผมมาอธิบายเป็นเสียงทับอีกทีหนึ่งอ่ะพอทุกคน warp มานะครับผมก็ให้วิ่งมาทางขวามือได้เลยนะครับแล้วก็กล่องแรกนะครับผมมันจะอยู่ข้างใต้สะพานนะครับอ่ะเราก็เช็คดูก่อนเนาะอ่ะแล้วก็กล่องที่สองนะครับมันก็จะเกิดอยู่ตรงอ่าข้างบนนั้นนะครับเห็นไหมมันจะมีหีบสมบัติอยู่ข้างบนนะครับผมซึ่งหีบสมบัติแล้วก็พวกหีบฟ้าอะไรแบบนี้เนี่ยเวลามันเกิดอ่ะมันจะเกิดอยู่จุดเดิมตลอดนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้เกิดตลอดนะอ่ะอย่างเช่นเซิร์ฟนี้เนี่ยมันเกิดอยู่บนแท่นหินเมื่อกี้ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้พอผมย้ายเซิร์ฟไปเนี่ยเซิร์ฟใหม่ก็อาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับผมอ่าเมื่อกี้นะครับพอเราไปเก็บหีบข้างบนมาแล้วนะครับเราก็มาเก็บหีบม่วงได้นะครับซึ่งเราก็พยายามเลี่ยงมอนเอานะครับซึ่งถ้าเราเลี่ยงได้เนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาตีเนาะแต่ถ้าเราจะตีด้วยเนี่ยก็ได้นะเพราะว่ายังไงถ้าเราฆ่ามันได้เราก็ได้ EXP อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็น EXP เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับก็ทุกคนสังเกตดูนะฮะผมเวลาผมกดอ่าเปิดแบบบังคับเนี่ยอ่าเห็นไหมทุกคนมันจะขึ้น EXP เป็น สามพัน ขึ้นมานะครับผมก็จะได้กล่องละ สามพัน เนาะเราเก็บ สาม กล่องก็ได้แบบหมื่นแล้วอ่ะตีไป หมื่น EXP นะถ้าเราไปลงในโหมดปะทะเนี่ยก็ไม่รู้นะว่ากี่ wave เราถึงจะได้ หมื่น EXP เนาะหนึ่งรอบเนี่ยมันก็ได้แค่ สามหมื่น สี่หมื่น นะครับผมอันนี้เราก็แบบเก็บกล่องแค่แป๊บเดียวนะตรงเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีอยู่ สอง จุดนะครับมีข้างบนที่มีทหารยืนอยู่ สาม คนนะครับแล้วก็ข้างล่างที่ผมไปเก็บมาเมื่อกี้เนาะพอเราวิ่งมาตรงนี้นะครับก็จะมีหีบทั้งข้างบนข้างล่างเลยข้างบนจะเป็นหีบสมบัติแล้วก็ข้างล่างจะเป็นหีบสีฟ้านะครับซึ่งผมจะเปิดหีบแบบบังคับทุกหีบเลยนะครับจะไม่ใช้ชิปไทยนะเพราะว่าเราจะดองชิปไทยไว้ด้วยนะครับพอเราออกมาจากเมื่อกี้เนี่ยก็อย่าลืมหันขวานะครับมันจะมีกล่องอยู่ใต้สะพานตรงนี้ด้วยนะแต่บางทีมันก็ไม่เกิดนะครับอันนี้คือมันเกิดพอดีนะผมก็เลยแบบได้มาเก็บเพิ่มเนาะแล้วก็ทางขวามืออีกเนี่ยถ้าเราออกไปทางขวามืออีกมันก็จะมีอยู่ข้างบนอีกนะครับในวิดีโอนี้ผมไม่ได้หันไปให้ดูเนาะพอเราเก็บจากเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะขึ้นไปข้างบนนะคือจริงๆโซนนี้เนี่ยทุกคนไม่ต้องวิ่งตามผมก็ได้นะแต่ให้ทุกคนสังเกตที่กล่องนะครับให้สังเกตว่าตรงไหนกล่องมันเกิดบ้างถ้ากล่องมันเกิดตรงไหนอ่ะทุกคนก็วิ่งไปเก็บตรงนั้นเนาะซึ่งในแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะวิ่งไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะหีบที่มันเคยเกิดอ่ะเซิร์ฟที่ทุกคนมาเก็บรอบเนี้ยมันก็อาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราแค่สังเกตดูว่าตรงไหนมันเกิดบ้างนะครับซึ่งในโซนที่ผมมาวิ่งให้ทุกคนดูเนี่ยแต่ละหีบเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กันมากๆนะครับเราสามารถวิ่งแป๊บเดียวเนี่ยก็ไปถึงอีกหีบได้แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนวิ่งมาในโซนที่ผมพามาเนี่ยเออมันก็จะมีหีบให้เก็บหลายอันแล้วก็เก็บได้ค่อนข้างเร็วนั่นเองนะครับผมแต่ที่สำคัญเลยก็คือให้ทุกคนสังเกตนะว่าหีบมันอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ทุกคนวิ่งไปเก็บได้เลยโดยที่แบบไม่จำเป็นต้องอ่าเอาตาม loop ที่ผมพาวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแค่ให้รู้ว่าในโซนนี้มันมีเยอะก็พอนะครับส่วนใหญ่ตามแท้งน้ำพวกนี้เนี่ยก็จะชอบมีหีบฟ้าอยู่นะครับก็สังเกตด้วยแล้วก็โซนนี้จะมีอ่าตรงตึกร้างนะครับตรงนี้จะมีข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วยโซนนี้เนี่ยเท่าที่ผมมานะไม่ว่าจะอยู่เซิร์ฟไหนนะครับคือเกิดบ่อยมากนะอาจจะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเก็บด้วยแหละนะครับมันก็เลยแบบไม่หายนะไม่ว่าจะไปเซิร์ฟไหนอะไรเงี้ยผมก็เจอตลอดเลยนะครับเวลาที่เราขึ้นมาอยู่จุดสูงๆเนี่ยก็พยายามหันกล้องดูรอบๆด้วยนะครับมันก็จะได้เห็นเนาะว่าเออมันมีหีบตรงไหนเกิดอีกบ้างเราก็จะได้วางแผนได้นะว่าควรจะไปตรงไหนก่อนนะครับโอเคพอเราเก็บจากข้างบนเมื่อกี้เสร็จหมดแล้วนะครับเราก็จะกลับลงมานะครับผมซึ่งเราก็จะวนกลับไปที่เดิมเนาะตรงที่เรา warp มาเมื่อกี้นะครับอ่านี่นะครับพอล่อนมาก็จะเจอหีบตรง หินตรงนี้อีกนะครับผมซึ่งทางขวามือแถวๆริมน้ำนะครับพวกนั้นอ่ะก็จะมีหีบอีกเยอะเลยนะครับถ้ามันเกิดอ่ะก็วิ่งไปเก็บได้นะมันจะเกิดติดกันแบบ สามสี่ หีบเลยนะแบบอยู่ใกล้ๆกันนะแต่อันนี้รอบนี้มันไม่เกิดผมก็เลยไม่ได้ไปนะครับก็เลยจะวนกลับไปแถวๆเดิมเนาะตรงนี้มีหีบหนึ่งแล้วก็แท้งน้ำขวามือก็จะมีอีกหีบหนึ่งนะครับเห็นไหมสังเกตเลยเวลาที่ทุกคนเห็นแท้งน้ำอ่ะให้รู้ไว้เลยนะครับว่ามันมีโอกาสเกิดหีบสีฟ้าเนาะพอเก็บหีบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปทางขวามือเนาะเพราะว่าผมเจอหีบสมบัติอยู่นะครับเห็นไหมมีสองหีบเลยวางอยู่ใกล้ๆกันนะฮะอันนี้อยู่ข้างล่างอีกอันนึงอยู่ข้างบนนะครับเปิดแป๊บเดียวได้ อี เอ็กซ์ พี สามพัน อ่ะเนี่ยสองกล่องเนี้ยใช้เวลาไม่ถึงแบบสามสิบวิด้วยซ้ำนะครับผมเห็นไหมก็ได้ อี เอ็กซ์ พี มาตั้ง หกพัน แล้วเร็วมากๆนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็จะขึ้นไปหน้าผานะครับผมอ่ามาหน้าผาตรงนี้ตรงอ่าพี่อ้วนนั่งอยู่นะครับในเต็นท์อ่ะเออจะมีหีบสีฟ้าเกิดอยู่นะครับแต่รอบนี้มันไม่เกิดนะทางซ้ายมือเราก็จะเป็นจุดวาร์ปที่เราวาร์ปมาเมื่อกี้นั่นแหละนะครับแต่เมื่อกี้เราวิ่งออกขวาเนาะแล้วก็ไปเก็บจากโซนเมื่อกี้ก่อนอ่าแล้วค่อยวกกลับมานะครับผมอ่าแล้วก็ตรงกระท่อมสามเหลี่ยมตรงนี้ก็จะมีหีบฟ้าเหมือนกันนะครับผมอ่าบางทีมันก็เกิดนะแล้วก็ตรงหลืบนะครับผมตรงมุมของหน้าผาตรงนี้ก็จะมีหีบสมบัติอีกหีบหนึ่งเหมือนกันเห็นไหมสามหีบเนี่ยแค่ทุกคนวิ่งมาตรงนี้เนี่ยก็ได้สามหีบแล้วนะครับได้ อี เอ็กซ์ พี และหมื่นหนึ่งอ่ะแป๊บเดียวนะครับผมพอเราเก็บหีบแถวๆข้างบนนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะกลับมาตรงนี้นะครับผมก็จะมีอ่า เอ็น พี ซี ชื่อลีดยืนอยู่นะหีบตรงนี้ก็เกิดบ่อยมากๆเช่นกันนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นประตูวาร์ปนั่นแหละคือถ้าเราวาร์ปมาเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าตรงนี้มันมีหีบหรือเปล่าโอเคแล้วเราก็จะลงมาตรงช่องแคบนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเกิดแทบทุกรอบเลยนะไม่ว่าจะวาร์ปไปเซิร์ฟไหนนะครับเราก็เคลียร์มอนเล็กๆน้อยๆเนาะเคลียร์หนึ่งตัวก็ได้ อี เอ็กซ์ พี สองร้อย สามร้อย นะครับก็ถือว่าเป็นของแถมเคลียร์เสร็จแล้วเราก็เก็บหีบได้เลยนะครับอันนี้ผมจะนับเป็นโซนที่สองนะทุกคนนี่เป็นจุดเริ่มต้นของโซนที่สองเนาะทุกคนจะได้จำง่ายๆตรงนี้คือจุดแรกนะครับของโซนที่สองพอเราเก็บจากบนสะพานเมื่อกี้แล้วนะครับมันก็จะมีหีบฟ้าที่เกิดอยู่บนหลังรถกระบะนี้ด้วยนะอ่าหลังรถกระบะนะครับมันจะมีหีบฟ้าเกิดอยู่ด้วยก็แวะดูก่อนนะครับรอบนี้ไม่เกิดก็เลยไม่มีให้เห็นนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับให้เรายิงเสาขึ้นมาเนาะใช้ปืนยิงเสามันจะมีหีบฟ้าเกิดอยู่ตรงร่องตรงนี้นะครับก็กระโดดมาเก็บได้แล้วพอเก็บหีบตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราใช้เจ็ตนะครับบินขึ้นมาด้านบนอีกทีนึงเลยนะครับผมตรงหน้าผาตรงนี้มันก็จะมีหีบสมบัติอีกหีบหนึ่งนะครับเก็บเสร็จแล้วเราก็วิ่งออกขวานะครับจะสังเกตว่าข้างล่างมีหีบฟ้าเนาะแต่ว่าทีนี้บางทีเนี่ยข้างบนนี้นะครับมันก็จะมีหีบฟ้าแล้วก็หีบม่วงเกิดนั่นแหละนะครับใครที่สามารถปลดได้ก็วิ่งไปปลดได้เลยเนาะวิ่งไปปลดก่อนแล้วก็วิ่งกลับมาเก็บหีบฟ้าตรงนี้นะครับผม เก็บหีบนี้เสร็จแล้วนะครับก็วิ่งตรงไปเลยแล้วก็มันจะมีข้างล่างให้เก็บอีกนะครับอ่าตรงตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้นะครับนี่มันจะมีหีบสมบัติเกิดนะบางทีนะครับแล้วก็กระโดดออกมาตรงนี้ก็จะมีหีบม่วงนะครับรอบนี้ไม่เกิดแต่บางทีก็จะเกิดหีบม่วงตรงนี้นะครับพอเช็คเสร็จแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาตรงคล้ายๆเรือดำน้ำตรงนี้เนาะแล้วก็เราจะใช้เจ็ตบินข้ามไปอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่านี่เห็นไหมเราจะแบบไม่วิ่งวกไปวนมาเนาะคือมันมีทางให้วิ่งอยู่แบบวิ่งตรงไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ทุกคนจำได้เนี่ยมันจะวิ่งง่ายมากๆตรงนี้นะครับหอคอยตรงนี้จะมีหีบฟ้าอยู่อันนึงนะครับผมแล้วก็หอคอยเล็กๆข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะเออตรงข้างหน้าเมื่อกี้นะครับผมก็จะมีหีบสมบัติเกิดอยู่เหมือนกันนะครับแล้วพอเราลงมาข้างล่างตรงมุมนี้ก็จะเจออีกหีบสมบัตินะครับคือแบบอยู่ติดกันมากๆอยู่ใกล้กันมากนะครับเก็บแป๊บเดียวอ่ะได้เป็นหมื่นอ่ะบางทีใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีนะครับก็ได้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งหมื่น แล้วนะคือมันไวมากๆนะครับตรงนี้นะครับเราบินขึ้นมาเนาะก็มาเก็บแล้วเราก็จะบินขึ้นไปตรงนี้อีกนะครับนี่อยู่ติดๆกันเลยวิ่งเป็นวงกลมนะหน้าผาทางซ้ายมือก็เป็นตรงที่แบบเราขึ้นมาเมื่อกี้แหละเราแค่อ้อมไปฝั่งโน้นนะครับอ่าแล้วก็วนกลับมาตรงนี้เฉยๆนะครับผมพอเก็บตรงนี้เสร็จแล้วนะครับจะสังเกตเสาใต้สะพานตรงนี้นะข้างล่างมันจะมีหีบสีฟ้าอยู่นะครับผมแล้วก็ทางขวามือเนี่ยบางทีมันก็จะมีหีบสมบัติเกิดขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นหีบสีม่วงเกิดนะครับผมอ่าตอนนี้เนี่ยก็หีบสีม่วงเกิดพอดีเนาะก็ถือว่าโชคดีนะครับก็ใช้แขนกลเนาะดึงขึ้นมาได้เลยนะครับพอเราเก็บหีบสีม่วงตรงนี้เสร็จแล้วนะครับข้างบนก็มีอีกหีบหนึ่งนะครับเป็นหีบสีฟ้าก็ใช้แขนกลดึงขึ้นไปอีกได้เลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับกล่องสุดท้ายของโซนที่สองก็จะอยู่ตรงหน้าผาตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีหีบสมบัติเกิดนะครับผมก็จะเป็นจุดสุดท้ายเนาะของโซนที่สองโอเคทีนี้เราก็จะไปต่อกันในโซนที่สามนะครับโซนที่สามเนี่ยก็ให้เราขึ้นมาข้างบนหน้าผาได้เลยนะครับจากนั้นเราจะวิ่งมาเช็คหีบทางซ้ายตรงนี้ก่อนนะครับตรงใต้สะพานเนี่ยบางทีมันก็จะมีหีบฟ้าเกิดนะพอเช็คตรงนั้นแล้วถ้ามันไม่มีอะไรเราก็วิ่งมาทางขวาได้เลยเนาะเราก็จะเจอหีบสมบัติตรงนี้นะครับพอเก็บหีบสมบัติแล้วมาทางขวานิดนึงก็จะเจอหีบฟ้าอีกรอบนะครับผมแล้วก็วิ่งมาตรงร่องหน้าผาตรงนี้เราก็จะเจอหีบสมบัติอีกหีบหนึ่งนะครับแบบอยู่ใกล้กันมากๆเลยนะจุดนี้เนี่ยวิ่งแป๊บเดียวก็ได้สี่หีบแล้วนะครับก็ได้ อี พี ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เนาะแล้วเราก็วิ่งมาทางขวาอีกเรื่อยๆเลยนะครับอ่าตรงเต็นท์เนี่ยก็อาจจะมีหีบฟ้าเกิดบ้างบางทีนะครับแล้วก็ตรงหน้าผาทางขวามือนะครับก็จะมีหีบฟ้าแล้วก็กล่องหีบสมบัติเกิดติดๆกันเลยนะซึ่งเราก็วิ่งมาหน้าผาทางขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปนะโอเคเราก็กระโดดลงมาหน้าผาได้เลยนะครับจากนั้นก็สังเกตตามขอบหน้าผานะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันก็จะมีหีบสมบัติเกิดอยู่นะครับซึ่งรอบนี้ผมก็โชคดีนะที่มันมีหีบสมบัติเกิดอยู่ด้วยอันนึงนะครับเราก็ลงมาเก็บก่อนนะครับผมพอเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็บินมาตรงสะพานข้างล่างได้เลยนะครับผมซึ่งบางทีเนี่ยตรงสะพานมันก็จะเกิดหีบฟ้าเนาะอย่างในคลิปที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีสองหีบฟ้านะครับเกิดอยู่ใกล้ๆกันเลยนะอันนี้ถือว่าโชคดีนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิดนะทุกคนบางทีย้ายไปเซิร์ฟสองเซิร์ฟเนี่ยมันก็ไม่เจอเลยนะตรงนี้นี่นะครับเป็นหีบที่สองเนาะอยู่ติดๆกันเลยหีบนี้เสร็จแล้วนะครับก็ลงไปข้างล่างนะครับผมอ่ะพอลงมานะครับตรงรถตรงนี้เนาะมันก็จะมีโดรนด้วยซึ่งรถตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีหีบอีกหีบหนึ่งเกิดอยู่นะแต่รอบนี้ไม่เกิดนะครับแล้วเราก็วิ่งมาทางขวามือเนาะตรงอ่าท่าเรือเบนเจตนะครับอ่าตรงหน้าผานี้ก็อาจจะมีอีกหีบหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงอ่าสะพานตรงนี้เนี่ยก็จะมีอีกหีบหนึ่งนะครับในคลิปตัวอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมคือเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูเนาะแต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยคือผมไม่ได้สังเกตไงผมก็เลย ดันวิ่งผ่านไปเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเกิดอยู่ทางซ้ายมือ แล้วทีนี้เราก็กระโดดลงไปได้เลยนะครับผมจะสังเกตนะครับว่าข้างล่างเนี่ยจะมีหีบฟ้าอีกหีบหนึ่งนะครับแล้วก็หีบสุดท้ายที่เราจะเก็บเนี่ยมันก็จะมีอีกหีบหนึ่งอยู่ที่เคนข้างบนนะครับซึ่งในคลิปนี้มันไม่มีเนาะผมก็เลยไม่ได้ไปเก็บให้ดูนะครับแต่ว่าผมจะมีรูปบอกอยู่นะว่ามันอยู่จุดไหนนะครับอ่านี่นะครับอันนี้เป็นรองสุดท้ายนะเรามาเก็บข้างล่างนี้ก่อนพอเก็บหีบนี้เสร็จนะครับเราก็บินขึ้นไปเก็บอีกอันนึงอยู่ข้างบนนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดสุดท้ายของโซนที่สามของเรานั่นเองนะครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือ loop ที่ผมใช้ในการฟาร์มหีบนะครับผมซึ่งหนึ่งหีบเนี่ยก็จะได้ EXP สามพัน นะครับก็แล้วแต่คนนะว่าจะวิ่งช้าวิ่งเร็วแล้วก็แล้วแต่รอบด้วยว่าเราจะเจอหีบเยอะหีบน้อยนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำไปอ่ะมันก็จะได้ EXP ที่เยอะมากๆนะครับและทีนี้พอเราเก็บหีบสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟใหม่ได้เลยนะครับผมซึ่งในการย้ายเซิร์ฟเนี่ยก็ไม่ยากเนาะถ้าเกิดว่าเราติดเวลา cooldown ในการย้ายเซิร์ฟนะครับเราก็สามารถไปขอในแชทโลกได้เลยนะครับซึ่งพอเขารับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดตามหัวปาร์ตี้ไปนะครับมันก็จะวาร์ปไปเซิร์ฟนั้นได้ทันทีเนาะแล้วทีนี้เนี่ยเราก็กดวาร์ปมาที่ภูเขาทากัสแล้วก็เริ่มฟาร์ม loop เดิมได้เลยนะครับผมเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับผมทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการฟาร์ม EXP แบบใหม่ที่ผมได้ลองทำดูเนาะซึ่งมันดีมากๆนะครับข้อเสียมีแค่อย่างเดียวก็คือเราต้องวิ่งเองนะครับผมไม่เหมือนกันไปลงในโหมดปะทะเนาะซึ่งโหมดปะทะเนี่ยมัน auto ได้อันนั้นเราก็สบายนะครับผมก็หวังว่าวิธีนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ